ออกนะคะ
สวัสดีค่ะ เย็นนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแนนกกอกนะคะนี่นะคะเป็นนะ
ใหม่เด้อมีเปียวของแล้ว
อืม
เออเจ้าก็มาน้ำเดียวนี่นะคะ
โอ้ย
สิได้สิ้นเจ้านะมาใส่ให้เราเบิ่งแน่นะ
ได้ ได้ชุดลำแล้วนะคะ วันเมื่อวานนะคะ
เร็ว มาใส่น้ำเดียวใส่ให้เราเบิ่งน้ำเดียว
เพิ่งเพิ่งวัดเอวไปเนาะย่า
อืม พอดีอยู่บอกหรือว่ารัดเกิน รัดเกินให้ประหวังเอาออกให้ป้าประหวังเย็บรัดเกินเหรอมาหน่อยนี่เชียวหายใจออกอยู่
มึงนู้
บ่ได้รัด
บอก อืม
มันพอดี
มันส่งไงมัน
โอ้ยฟ้าวแก้ถ้ามันรัดก็แก้ได้
ปิดประตูแน่น
อืม
ใส่หัวเกาะมันนะ ก็เห็น
สิเลยเราเอเธออยู่บ่เอออยู่ทางหลังพี่
ป้าเพื่อนละเสือได้
ได้
ก็มันมีได้ได้เฮ้ย
ต้องไปแก
เบิ่งยังไง
ป้
้
เออได้แก้ใหม่
าต้องไปแก้เพื่อนเบิ่งแม่พี่ เพื่อนละเอวน้อยปานนั้นต้องนับตังค์เพื่อนละมา
อันนี้คือเกินไปนะคะทุกคน
มาพี่มาพี่พี่
เอว เอวย่าคือ
อืมนี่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 
นางรำทั้งสองคนนะคะ
นับตังค์ไปปิดประตูเร็วไปปิดประตูห้องเร็ว
เดี๋ยวได้ แม่น่ะได้ได้แม่พอดีเรื่องของแม่นะ
อ่า
เอ้ยของเจ้าน่ะผู้ดี
คือกันเปียวไอ้พี่พี่
เอ้
แต่แต่ถ้า
ย
ไม่ได้เลย
ได้เข็มขัดน่ะ ขัดไว้ได้นะแม่
อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ประหวังแก้ให้
แกเนาะ
อืม
อืม
เบิ่งยังไงเป็นยังไงของเจ้า
มันไม่ได้พี่ มันหัดมีได้เอวเรามีน้อยปานนั้น
นี่ไม่ยังสอันนี้นะ
เรา
ประหวังเราติดไก่พูด
อืม
ฮะ
เราติดทั้งหลังพูเราติดพีษ
เราตีไก่โพสเดี๋ยวให้เราแก้แล้วน่าจะเย็บอีกนั่นแหละ
ขีดไว้
เดี๋ยวให้ เออ เดี๋ยว เออ นี่
อืม
เอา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 อีกก็ได้ทางนั้นนะ
หัดอยู่บ่
พี่พี่เด้อพี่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 
แต่นั้นแล้วนี่คนละอันเลย
คืบหนึ่งคืบหนึ่งของนิ้วนิ้วนางกับไม่คืบของนิ้วนางคืบหนึ่ง
อืม
ไปดูยังไงคนเขาไปดูของเจ้าค่อยประไดจ้ะ
อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ให้ป้าหวังแก้นะคะนี่
แอวข่อยมันสิใหญ่กว่าเจ้าจักหน้อย
อืม
อืม
แต่ผมว่าเราวัดเราว่าเอว
ถ้ามันรัดถ้ามันรัดเกินก็ให้แก้ได้อยู่
อันแรกอัน ภาพแรกนะอันหัดอยู่บ่หัดอยู่กันยับออกมา
ระวังนะ
เดี๋ยวค่อยอัน
อืม
เดี๋ยวค่อยยับออกแล้วหั่นน่ะ
เออ ต้องให้เรายับออกมาอีก
อ๋อ
เดี๋ยวให้เจ้ามาร์กไว้
พี่
โอ้ มันอยู่ไกลโพด
เพิ่นบ่มีอันนั้นเนาะ อันคือจังว่าเข็มกัดนี่กัดไว้
เอา อันขีดไว้ได้บ่สี
เน็บก็ได้อยู่แล้ววะ
อย่าหยิบเอาหยิบเอา
มัน
เน็บก็ได้อยู่แล้ววะเน็บ
หยิบเอาเอง
หืม
เน็บ
อืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ป้าหวังแก้ให้ แป๊บเดียวป้าหวังแก้ให้ได้
พรุ่งนี้ก็ได้ใช้ได้เหมือนเดิม
อืมใช้ได้เหมือนเดิม
งั้นเขาเอาไปก็
อืมนี่นะคะ
อืม
เราก็มามอบผ้าสิ้นเนาะ แล้วก็เหลือผ้าสบายเนาะ
ไหน
เหลืออีกหนึ่งชิ้นนะคะ ก็คือผ้า
เฮ็ดได้สิ
ไม่เห็นแล้วนะ
สบาย
บ่แดง
ไม่ติด
สี่
สีไม่ติด สีน้ำตังไม่ติดนะคะ ทุกคนเดี๋ยวให้แก้นี่
น่ะข้างหนึ่งตัวนี้
เป็นข้างนะ
นี่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเปี้ยว
หรอ
นับตังสีนับตังล่ะ
เปี้ยว เปี้ยว นี่
หืม
นี่จับอันนี้คืบอันนี้คืบอันนี้คืบ
สีแดงนับตังพี่เขายืมสีหน่อยนับตังมีสีไหมฮะเดี๋ยวต้องฝั่งนี้เดี๋ยวฝั่งนี้ก็ต้องเอาออกเลยเนาะ
นี่เนี่ยตัวหนึ่งนี่ อะไรอ่ะ
อืม
ฝั่งนี้เอาออกแล้วกัน
อืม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 ลิปสติกเหรอ
ฝั่งนี้เอา
อ่ะ ลิปสติกนะมาเต็มนะ
นี่ก็ตัง.
อ่ะ
เอาเต็ม
อันนี้ก็เอาออกแล้ววะเนาะ
อืม
เอาออกซ้ำเลย
เอาออกทางเลย
นี่มันหัดเหนียวเราโพสนะนะ
อืม มันไกลโพด
ออกจักหน่อย
ยังไงเสียนเสียนเสียนเจ้าเสียนมา
อืม
เออเสียนนั่นนะสากนี้เจ้าให้ได้
อื ม
อืม
ได้ซ้ำนี่นะนี่นี่นะนะ
อืม
เสียนอันนี้อีกเสียนอันนี้อีก
มันสวยงามนะคะ
มันจะสีงาม อืมเจ้าก็เอาเอาใส่กับตัวนี้นี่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 อืม
เออ เออ
อืม
พอดีงามแบบนี้นะ
จ้าจ้าจ้า
ตรงนี้ก็โยก
พี่ไม่ได้เอาอันนี้พี่
เลย
แม่จุดไว้เนี่ย
เอาสี
เลย
เอา
จุดไว้เดี๋ยวเป็นเถอะ
เออเออ
เออ
ข้างนี้ดิสะ
เดี๋ยวให้ประหวังแก้ให้
เออข้างในก็ข้างในก็ติ๊กได้ไหม
ข้างนี้
ขยับออกมาอีก
ไม่เอาแล้ว
นี่หรือบ้างได้อยู่นี่
ได้อยู่บอกข้างในนะ หรือว่ามันหัดโพด
บ่ได้บ่ได้อาโทษบ่นะนะก็พอดีพอดีบอกอืม
พอดีบอกอืม
ก็เดี๋ยวนั้น
โอเค แก้แก้แค่ข้างนอกเนาะ
อืม
ก็ยังเกิดปัญหานะคะ ยังไม่สำเร็จนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปแก้พรุ่งนี้นะคะ ต้องแก้ให้แม่ก่อนเนาะ
ให้ประหวังแก้ให้แป๊บเดียวก็ได้ใส่เหมือนเดิม
อืม
ไปก่อนเวลาประมาณสักสามสิบนาทีแบบนี้ให้เผื่อแก้ ยิบแป๊บเดียว
อืมไปไปวัดที่ก็ได้เออบ่
แค่นี้
ใช่
วัดกันแก
อ๋อ
อืม
พรุ่งนี้น่าจะมีรำอีกนะ
ใช่อายุเรียงข้างกันหน่อยค่ะสองเท่าอ่ะ
ได้อยู่ไป
สองยาย
สองเท่า
สองยาย
สองเท่าก็เท่าดอก
นี่ย่าถ้าพรุ่งนี้มีรำอีกจะไปปะ
ไป
ไป โอเคบอกแล้วนะว่าจะไป
ไปนะพรุ่งนี้เนาะ น่าจะมีเข้ามาเรื่อยๆทุกวันนะ
อืม
สองงาน
ก่อนก่อนองค์ปู่จะไปอะแม่เกริ่นแล้วกี่งานนะแม่
หืม
กี่งานนะเกริ่นแล้วประมาณ
ห่างงานนะบอ
โว้
โอ้
เด้อ
โห
โทษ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 ได้หลายก็ทุกคนแท้
เออ
สี่
เนาะ
ตอนนั้นก็พันพันห้า
เนี่ย
อ๋อ มาลำวันนี้วันที่ห้าแล้วเนาะ
อืมห้าครั้งแหละ
ย่าย่าวันที่สี่เพราะว่าวันนี้ไม่
ห้าครั้งเลยปะ
อืม
ได้ไป
ยาสี่
ถ้าพรุ่งถ้าพรุ่งนี้มีงานลำอ่ะ ไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะโทรมาแจ้ง หนูว่าต้องมีแน่ๆ
สี่
เพราะว่าล็อกไว้แล้วสามคนมี
มี
FC โทรมาจากต่างประเทศ บอกว่าย่าอยู่บ้านมะนาวสองคน แล้วก็ย่าอาชีหนึ่งคน โอนเงินเรียบร้อย แต่ไม่รู้ว่าย่าอาชีจะพารำวันไหน
อืม
พรุ่งนี้จะมีลำสองงาน
ใช่
กอดไว้กอดไว้ตกแล้ว
อันนี้คือ confirm มาแล้ว อีกหนึ่งงานนะคะทุกคนนี่สองสาวกระโปรงผ้าซิ่นของเราก็โอเคนะคะ
เสื้อก็ได้แล้วนะคะเสื้อ
เดี๋ยวเหลือเหลือ ใช่
เสือก็มีเอาไปใส่ให้เลย
อืมเหลือเหลือผ้าสบาย
ถ่ายคลิปก่อน
เหลือผ้าสบายหนึ่งชิ้นนะคะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเสียงดัง
ยังไงเอาเสือจะเอามาแล้วบอก
ให้พี่เปียวถ่ายคลิปก่อน
เสืออยู่เหือน
อืมค่อยใส่แล้วแล้วมัน
อืม
อืม
เสือเขาเสือ
เออ ถ้าไป ถ้าไปมืออื่นก็เอาไป
สวยเลยนี่สินคือทุกคนเลย สิ้นเหมือนกันกับแอดมินเลย
อ่า
พูดเก่งจังเลยนะ
นะคะดู
คนสวย
อืม
แต่แต่สีสวยกว่าของเราอีกนะ
อืม สีมันสวยกว่าของเรา ของเรามันสีตกแล้ว
ใช่ อันนี้สีสีจะเข้มกว่าสวย
อืม
นะวันนี้วันนี้ก็แม่ก็ติดติดภารกิจเนาะแม่เนาะย่า
มีภารกิจ
ไปอะไรคะวันนี้ไม่ได้ไปลำ
บอกมา โจกา
ไปเสียหญ้าสิตกกาเสียหญ้าคะนาสิตกกา
อ
โอ้เสียยาคันืหน้า
ม
เออ
กระตุกกา
เราทำตะไคร้ก็พอแล้วทำตะกร้า
พี่ไม่ให้เล่นเป็ดนะ
มือไทยเนาะ
ยังบ่แล้วอยู่
ทางทาง
เดี๋ยวพี่ไปเอาเป็ดมาพรุ่งนี้
เสียคนเดียวเลยเนาะ
อืมอ่า
เดี๋ยวพี่ไปเอาเป็ดมา เงียบก่อน
มืออื่นถ้าได้งานล่ำตอนแรงไปเด้อ
อืม
กะอย่าเอ็ดมือละหลายหลายเอ็ดไปมือละน้อยมือกะ
อืมเราไปเอานี่ค่าแรงค่าปุ๋ย
อืม ใช่
ของข้าวเรานะคะนี่
ค่ากับข้าวไปวันๆน่ะนะ
อืม
จ้ะ
ได้พอค่าปุ๋ยอยู่ได้นี่นะ
อืม
ตั้งแต่ได้กี่บาทแล้ว
นะงานนี้
อืม
พันห้าแล้
อื ม
ว
อันนี้ราคาได้กี่บาทแล้ว
อันนี้ก็พันกว่าเช่นกันเนาะไปไปสี่วัน
ถึงหรือยัง พันกว่าแล้วเพราะวันนี้ไม่ได้ไปเออประมาณพันสอง
อ่า
อืมโอ
นี่ก็ได้รายได้เสริมด้วยเนาะแม่เนาะ
้ ใช่ ได้เสริมนะคะ
เราได้ซื้อกับข้าว
ใช่ นี่นะคะทั้ง
ใส่ภาษาใบ
ข้าว
ทั้งสองย่าของเรานะคะ
งาน ใส่ภาษาใบใส่ภาษาเมืองคือสิเข้าใจแล้วเนาะ
อืมพูดได้ไม่เป็นไรก็เป็นรายได้ของเราเนาะ
ใช่
อันน้องพลอยนะอันช่วยอะไรวะน้อง
น้องของแฟนใช่
น้องแฟนเออเก็บเงินจนซื้อสกูตเตอร์เองได้ลำอย่างเดียวเก็บเงินเอาคนเดียวเลยนะนี่นะ
อืม
เขาเป็นลำเก่งเนาะ
ใช่
อืม
อ๋อมีงานรำตลอดไงเขาก็ติดต่อเข้ามา
มีงานลำตลอด
พระเจ้าเว้า
อืม
อืม
พระเจ้าเว้ามานี่ฮะ
ซึ่งเจ้ากับพ่อเก็บได้ค่าปุ๋ย
มีแต่คนเว้ายาก
แม่นมีแต่คนคิดถึง มีแต่คนถามหา
นี่คือบ่มา
ป้าแตนถามหาด้วยนะวันนี้นะ
อืมประเด็นถามหา
วันนั้นวันนั้นย่าไปหาป้าแตนฝากสับปะรดไว้ให้เนาะแต่ป้าแตนไม่อยู่ วันนี้ป้าแตนอยู่ป้าแตนถามหาด้วย มีอะไรฝากถึงป้าแตนไหม
สิอันเอามาสับปะรดนะคะ <laughs> มื้อนี้จะตีดเอา
อ๋อพรุ่งถ้าพรุ่งนี้ได้ไปจะไปเอาสับปะรดไปฝากป้าแตนอีกวะ
ขอบคุณ
ค่ะ
อ๋อ ถ้าถ้าป้าแตนยังไม่กลับนะเพราะว่าค่ำแล้วน่าจะน่าจะยังไม่กลับ เพราะว่าแกก็ลูกแกอยู่วังเยี่ยมไงย่า
อืม
แกก็เลยต้องได้ไปอยู่กับลูก เพราะว่าเรียนอยู่นู่น
โอ้
อืมแกก็เที่ยวไปเที่ยวมา
กลับ กลับก็อยากเอาไปไว้ที่บ้านเรา
อืม
อืมเรา
อืม
เรากลับไปไว้อยู่เราไปเกิดไปบ้านเรา
อ่าแต่แต่ลุงยังอยู่ฝากลุงได้
ยังอยู่ฝากลงได้
อืม
อ่า
แต่ลุงยังแต่
ถ้า ใช่
ลุงกับป้าอยากให้มีราย
ป้านะมาอยู่น้ำลูก
อืม
ได้
ป้า ป้าก็เที่ยวไปเที่ยวมา แต่ลุงอะยังอยู่จนกว่าจะย้ายองค์ปู่
พี่นาที พี่นาทีก็มาพี่นาทีก็ฟังนำ
อ่า พี่นาทีพี่นาทีรอใช่ไหมแม่
พี่นาทีก็ฟังด้วยอืมพี่นาทีก็มาแล้วก็พวกฟังด้วย
อืม
นะโอเคค่ะก็
คงจะเป็นกรรมเนาะเราเรา
อืม
<laughs> ได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะ FC ทุกท่านเนาะผ้าสิ้นของเรานะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือผ้าสบายเนาะยังไม่ครบเซตนะคะ เหลือผ้าสบายป้าหวังกำลังตามหาให้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณย่าทั้งสองนะคะ
อืมขอบคุณย่าทั้งสองแล้วก็ขอบคุณพี่นาทีด้วยนะคะ นี่
นี่นะเจ้าภาพของ
นี
คุณนาที
่
เรานะคะ
ใช่
ด้วย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ FC ทุกท่านเนาะ
ๆพอแล้ว.
อืม